ว้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาอีกบัดนี้เนาะ เฮ็ดไปช่างเด้โก้งโก้ยอยู่นะ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ ยังหาคุดคบบ่ สบายดีเด้อสาวนุ่น
โดยสบายดีจ้ะ
เฮ็ดหยังอะนะ
เฮ็ดชวนเมื่อกี้กระจูดอะไรแล้วก็ดับ
เฮ็ดสวน
เลย
เออ
แล้วก็ดับไฟอย่างใด
บาทนี่ โอ้ สิเฮ็ดสวนแล้วสาวนุ่นบาทนี่พี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ บ่ธรรมดานี่น้องพาน้องบิวมานำมื้อนี่ สบายดีน้องบิว
สบายดีเอ้ยล่ะ
อ่าเคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นอยู่บ่
เห็นแต่ในคลิป
เห็นบ่ปะนุ่นนี่
เด้อ
สบายดีเด้อหั่นน่ะ
สวัสดีงานลูก
อ
หัวยองนี่เอ้ยหัวยองเอ้ย
ืมชาวหัวหยองสบายดีเด้อ
เงาะตอนนี้นี่แหละ
อ่า
โอ้ยยังคะแนน
มานํกัน
แมงใหม่กินแมงอันอันบ่
สบายดีแหละ
พักบ่
เด้อ
อ่า
ยังพดพัก อ๋อยิงไหม
เฮ็ดชวนบ่
โดย
เจ้าเจ้าน่ะเฮ็ด
แม่นเฮ็ดมือเดียวแหละ
เอาเลย ป้ามือเดียวก็เฮ็ดได้บาดนี่
คอยมือคอยลกอันนี้จะรับโค้งมันเลย
โอ้ คือนี่นอนแท้
อุ๊
อันนี้จะปลูกแล้วบ่นี่นะ
โดย
เอาน้ำมาใส่หดนะ
อันนี้คอยไปให้โยว่าทุกคนแหละ
หิวไม่ใช่บาด
อันนี้มันมีกอกหนักหนักไปหิว
เออ เออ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  นี่นอนนี่ลีพี่น้องเลย
ตะกี้หกหกอันนี้คอยเล่น มือคอยจันโฟง
อ
บ่มีผ้าครับ
ืม
มีอยู่แต่ว่าผ้ามันก็กลับมาจากเดิมเนาะแต่เก่งเลย
นี่นอนขนาด
เอามือเอาละ
อันนี้มองอาบน้ำได้บ่
บ่
มองล้างจาน
เอาน้ำ
ล้างถ้วย
น้ำเอามาไว้หดพักกันนะ
ใส่โอ่งนี่
โดย
โอ่งเอามาใช้นี่
พระองค์นั่นนี่แหละล่างออก
อ
โอืงค์สวนเก่าคนนั้นนี่
ม โอ้เจ้าเอามาจะใช้น่ะผักหญ้าอันนี้
อันนี้นั้น กับบาตุนซื้อมาฝากอันนี้ก็เลยพอบอกแล้วว่าเทสวนแล้วก็เลยซื้อแนวพักอัน
โอ้ยบ่ตุนก็อึดแนวผักเนาะ
แบบมาว่า
อ๋อ ตายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ลำบากกันย้อน
วานก็บ่งามดอกจุ่มกันอยู่
นี่ก็จะปลูกเองบ่นี่
เลย
เอ
พักกวางตุ้ง
อ สร้างว่าสร้างเป็น
อันนั้นหอมจ้ะ
อืม
โดย
เฮ็ดแขนเดียวนี่
โดย
โอ้แน่นอนขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันเดียว อันนี้ก็จับน้ำอยู่แต่มันกับวาทอน
เอ
แต่ก็เมื่อกี้ก็จูด
อ เฮ็ดไปเฮ็ดมาจังว่าเศร้าไปจักเนาะ
สาธุ
<laughs> โยมันนานเศร้าก็เฮ็ดชวนพักรถเศร้า ย้อนไปจักแน่
โอ้ย
ลืมเด้อบ่หั่นน่ะ
แค่มามีเงินป่วย
เออ อันน่ะพาลูกสาวมา อ่าลิ้นขี่สไลเดอร์นี่แหละอ่ามาลิ้นมา หิมคลองหั่นน่ะ
โอ
อ่าเพิ่นเด็กน้อยเพิ่นมาขี่สไลเดอร์
้ อ๋อ
โดย
จะมีตลอดวัน
นั่ง
มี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 ตลอด โดย
ได้อยู่บ้านเราเนี่ยไม่เอามา
อ่า ได้ได้บ่เป็นหยังได้ได้ได้ มืดมืดเนี่ยจังน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยผมไปนั่งน้ำป้าป้านุ่น
พี่หล่อมานั่งพี่
มิ้นปนนได้ปนนยังไม่ได้อาบน้ำ
อืม ฮะ
พี่มานั่งพี่ดอกไม่นั่งพี่
บ่ได้อาบน้ำบ่นี่ก็บ่ได้อาบน้ำคือกันนะนี่ อ่า
พี่ดอกอีหลามานั่งพี่
โอเคพี่น้องไง ปรับตารถมาพี่นิดนึงมันยังมืด อ่าโธ่ มืดกึบอยู่แถวนี้ก็ได้เนาะ อ่า
ไปเราไปแจ้งเนาะ
อืม
มันโคมอยู่
เนาะ
แต่ไฟตัว
มันเป็นห้องห้องเช่าเป็นเดือนบ่
ห้องเช่าละเดือน
แต่ว่าแถวนั้นก็เป็นรายวันสิบอกเนอะ
อืมมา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 นั่งพี่เดี๋ยวลูกมานั่งพี่ มานั่งน้ำป้าพี่
ย่างไปเอาเดี๋ยวมาเสร็จก่อน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกอืม
บางน้องวิวเปื่อนหมดเลย
อืม
ไอทิศนั่งได้นี่มานั่งทิศมานั่งเพีย
อ่า กล้องมันบ่เห็นน่ะไปนั่งเพื่อลูกละ
ไอ้อ้วนนั่ง อีดาพี่ลูกให้พอเตียงมาพาไปได้นี่
ไป
อันนั้นไม่ได้
ไปขี่เชลเลอร์ไปซะ
ไปอาทิตย์ปะ
อืม
ไปกันเด้อ งามบ่เรางามบ่ งามบ่ลูก
อืม
ฮะ
ว่าเฉยอยู่
บ่ได้แม่เมื่อยบ่
เคยเห็นจะว่าจะเคยเห็นจะว่าไพ่ ฮะ
แล้วแหละ
ไพ่น่ะ
เมื่อยแล้วเมื่อยขี้ดูดเลย
สาย
เมื่อเลยแหละออกจาก
เมื่อได้ใช่บ่เนาะบ่ไปต่อกันเนาะ
น้องวิวเมื่อยละ
เมื่อเลยน้องเนาะ
อืม
อืม
อยาก
อืม
เจ้าบูก็บ่กินเนาะ
หัวเลย
บ่กินบ่ อ
กินบ่คือบ่กินื
ม
ฮะได้ไปอ้วนที่มานั่งได้นี่
กินเออไปนั่งก่อน
มาเลยนี่
นั่งก่อนเด้อ
อืม
นั่งก่อน
อืม
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
อืมยาไปนี่ แล้วเมื่อไปนี่
มามานั่งนะไม่อ้วนมา
อืม
มา โอ้ยคนหู
อืม
พักไป
งอกงนะ
อ่า ไปใช่ไปเอาเอาไปเอาหมกไหม้มาผักป้าไป
ไปไปไปดูไปมันบอกรถเตียงไปไปหิวไป
เอาหมกไหม้ไปลูกไป ไปโอ้ยหลาหิวได้อยู่บ่
ไปไปก็ ไอาทิตย์ก็ได้ฮะ
เด้อ
เอ้ยหิวได้บ่
อาทิตย์ไปเอากันเด้อ
เอ้ยหิวเก่งจัง
ให้แพ้ไปเอาให้แพ้ไปเอา
ให้ไปไปเอา
อาทิตย์มาลูก
ให้อาทิตย์ไปเอาซอยไปอาทิตย์ไปเอาซอยอันน้องแน่
ไปไปเอาน้ำพอไป หึไปก็พอก็ได้ไปฮะ
อยากนอน
หึ
อยากนอน
อยากนอน
นอนนั่งนั่งเชิญนั่งนั่นแหละ
ก็ว่าไปเลย
อ
เออนั่ง
เออนั่งหันแหละลูกนั่งฮะ
ืม
ไอ้ขับใจ
อืมอืม ไปพี่น้องเลยงอแงเลยลูกสาวก็บ่ได้นอนเว้น อืม โดย เอาเนาะตอนนี้ก็ตอนแรงๆกำลังสิพาเพิ่นไป ขี่สไลเดอร์พี่น้องเลยก็เลยแวะมาหาทางสาวนุ่นก่อนเนาะ อ่า นี่ก็บ่ได้มาหาแต่หึงละ โดนเติบละพี่น้องนี่เนาะ อ่า อึ๊บนี่นะไม้กับป้าอันนี้แหละ
เลย
อืม มากำลังขุดชวนพักจุยๆอยู่เนาะ อ่าพี่น้องเลย กำลังเงินสิปลูกผักยังประตูนชื่อในผักยังมาให้สนุก
มีผักชีแล้วก็ผักไอ้หยังก็หอมป้อม
อ๋อ
แล้วก็ ผักกวางตุ้ง
อืม
ผักกาดนี่แหละ
อืมอืม
เลย
น้ำน้ำนี่ก็เป็นเป็นน้ำของเพิ่นนะบ่อ๋อ
น้ำเพิ่นแหละไปหิวไว้น่ะ หิวมาไว้ใส่ไหไว้แล้วก็
เออ
บัดยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็รดถ้ามันหมดแล้วก็ไปหิวมาไว้อีก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เพื่อล้างถ้วยเลยนะ
อ๋อ ล่างถ้วยล่างบวงกับมาล่างอยู่นอกประเทศเนาะ
โดย
อืม มันอยู่ในเมืองอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือ นั่นเป็นอย่างให้นาบ่นะดู
ขึ้นน้องเก่า
ป่าบ่
บ่เป็นป่า แบบเป็น
อืม
ที่ว่างอะนะ
อืม นี่อยู่ข้างหลังไอเต็กเลยพี่น้องเอ้ยไอเต็ก
เอาอยู่ข้างหลังว่านี่นะ
นี่แหละไอเต็กนี่
ไอตึก
วายคือตึกสูงๆคิดว่าของเช่าเลย
อืม บ่อยู่ไอเต็กนั่นแหละ
มากินดิ เออ
อยู่ข้างหลังนี่แหละ
โค้งวันนี้เนาะนี่
อืม โค้งเกี่ยวเข้ามานี่พี่น้องเอ้ย ตะกี้อยู่หัดเดี๋ยวย้ายมาอยู่นี่เนาะ อ่า เป็นได้อันน่ะไปอันนั้นยังยังพังเข็มคือเก่าอยู่บ่ตอนนี้
ยังบ่ได้ไปอาทิตย์นี้
ยังบ่ได้ไปทีนึง
โดย
เอ
มื้ออื่นสิได้ขึ้นเอ้ยลงไปปากซอง
อ ต้องไปปักช่อง
โดย
ห่วยไปยังนะ
สิได้ไปเฮ็ดอันนั้นแหละสิได้ สิได้ไปแท้ๆในรอบนี้นะ
ไปแท้ๆ
โดย
เออโอเคแล้วบ่
แต่บ่รู้ก็ถามว่าโอเคบ่ก็ไปน่ะโอเคแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดอะเงินเราสิพอบ่ก็บ่รู้เราก็ต้องไปก่อนหั้นนะไปเบิ่งไปถามก่อน บ่แม่นไปแล้วเราสิเฮ็ดให้มันให้เพิ่นเฮ็ด้ให้แล้วเลยก็
โอ
เป็นไปบ่ได้เนาะเพราะเราก็บ่รู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าใดหั้นนะเพิ่นสิเอานำเราเท่าใดเราก็บ่รู้นะ
อ๋อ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  อ๋อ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  แต่ว่านัดแล้วแล้วนั่นพี่น้องเพิ่นสิออกมาแล้วสิบ่
แม่นนัดกันมื้ออื่นนี่วันอังคาร
อืม
เพราะว่าพอดีรถเพิ่นลงมาพอดีทางนั้น ทางนั้นก็ยากค่ะรถรถบ่มาก็มาบ่ได้คือเก่า
อ๋อ เอาบ่มีรถโดยสารบ่ซั่นน่ะ
มีมันก็มาเป็นเป็นช่วง
เอ
บ่ได้มาตลอด
อเอาบ่ บ่มาคุมื้อ
มันบ่แม่นรถอันบ่แม่นทางอันนี้เป็นทางแดง
เอา ตาย
<laughs>
บ่ทางแดงกับบ้านข่อยก็ทางแดงอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เที่ยวไปคุมื้อสินะ
บ่มีอันนี้น่ะเป็น
เออ
บางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มี
อ่า เอ้า
ในบ้านน่ะมีอยู่คันหนึ่งรถโดยสาร
คันเดียว
โดย
จากบ้านเจ้าออกมาหาทางดำนะบ้านจักลักนะ
ก็บ่รู้ประมาณ
ขี่รถเอาเอาเป็นนาทีก็ได้ครึ่งชั่วโมงนี่ฮอดบ่
ฮอด
ฮอดทางดำนะ
โดย
เออก็สิประมาณสิบลักสิบกว่าลักเนี่ยบ่
ซาวพู้นแหละ
อืม เช้าโห
โดยซาวหลักแม่น้
โอ เช้าลักก็ไกลเลยพี่น้องเนาะ
โดยเพราะว่าอยู่พู้นนั่นก็แล่นยากแล้วเพราะว่าทางมันบ่ดีเดะ
อ
กว่าสิฮอดื
ม
บางทีขี่รถตอนมาตอนอยู่พู้นน่ะมาหาหมอแล้วรถเพกลางทาง
อืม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  มีรถโดยสารนำคันติ
โดย
เออ เอาเรื่องเทื่อสมมุติว่าเพิ่น ในกรณีสมมุติว่าพี่น้องเจ้ามาพี่นั่นเทื่อมันบ่แล้วก็ กลับบ่ได้เด้
คันบ่แล้วเขาก็ได้ กลับก็กลับมาข้อยก็กลับมานี่คือเก่าเพราะว่าข้อยกลับ ฝังเข็มเดะ
อืมบ่บ่สมมุติว่าพี่น้องเจ้ามาในรถโดยสารมันโดดๆไปเทื่อนึงบ่
ข้อยสิอยู่พู้นก็
เพิ่นมาตอนแลงกลับสิบ่
บ่เพิ่นมาเพิ่นก็สินอนนั่นแหละนอนในเรือนมีบ้านอันพี่น้องเรือนพี่น้องอยู่นั่นอยู่
โอ้ อ๋อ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 มีเพื่อนพี่น้องอยู่หันอยู่
โดย
เออใครอยู่ดอกใช่นะพี่น้องเลย อ่าสิลงสิลงได้ได้บืนสิลงลงแบบใดลงกับไผ
ก็รถโดยสารนั่นแหละ
รถโดยสารเคยไปแล้วบ่
โดย บ่เคย
<laughs>
ก็ถามเขาว่าทางใดอันรถคันใดไปปากซอง
เออ
<laughs> เขาว่าคันนี้ก็สิไปตามคันแต่เขาบอกนั่นแหละ
โอ้ อ่าอ่า
ข้อยบ่เคยไปไสจักเทื่อไปคนเดียว
บ่จะมา อ่าอ่าอ่า
นอกไอ้ในช่วงนี้น่ะบ่เคยไปแต่ว่าแต่กี้นั้น ไปอยู่ไปคนเดียวแต่ตัวเองปีกขาขาแข็งเนาะไปได้
อืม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  แต่ค่าอันนี้เฮาอันนี้แหละก็บ่ได้ไปติ
ไปคนเดียวบ่ได้แต่ว่าคันตอนมาหาหมอก็มีคน มานำบางทีก็หลาน
เออ โดยโดย อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วสิลงไปปากซองเลย อ่าคิดว่าลงไปจะมาจักมื้อคิดว่า
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
อืมแต่ว่ามีหม้องพักหม้องเช่าบ่
ก็มีบ้านพี่น้องหั้นแหละเรือนพี่น้องหั้นแหละ
อ๋อ อ่าๆเพราะเขาว่ามันคือว่ามันยากมันมันลำบากเลยข้อยจะไปส่งก็ได้
อ๋อไปได้ไปได้อยู่
ได้อยู่บ่
โดย
อ่า ยันว่าบ่จักอันนั้นหม้องขึ้นรถขึ้นราง
อันก็อันเด้ให้เพิ่นให้เพิ่นไปส่งให้อยู่คิวรถนี่
ให้ให้ให้ไผพาไป
ให้คนในนี้แหละผู้ใดมีรถไกลก็
อ๋อ
ไปส่งให้แหน่อยู่ในนี้หั้นนะเขาก็ไปส่ง
อ่าๆๆสมมุติว่าไปส่งนี่ข้อยไปส่งปึ๊บแล้วก็แม่นแม่นข้อยไป ไปถ่ายคลิปเลยนะสมมุติว่านั่นก็ได้อยู่
อ๋อ โดย
แต่ว่าถ้าหลายหลายมื้อนะแม่นแม่นแม่นข้อยก็มีเวียกไปทางอื่นสินะสมมุติว่าไปส่งแล้วให้เจ้าอยู่พุ่นน่ะได้อยู่
โดย
บ่ยากปานใดดอก
โดย ถ่ายคลิปในในระหว่างที่เราเฮ็ดนี่บ่
อ่า บ่อันคือว่าไงคือข้อยไปส่งเจ้าแล้วก็สมมุติว่านั่นแหละข้อยก็ข้อยก็ไปถ่ายคลิปของข้อยสินะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้โดยๆ
อ่า
แถวนั้นก็มีบ่
ก็บ่ยากไปทางแถวสิมาทางธาตุโพนท่านนี่ก็พอพอมีอยู่
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ก็รถขี่ไปทางนั้น <laughs> บ่เคยลืมบ่เคยจื่อจักเทื่อ
ทางพุ่นน่ะข้ามไปไทย เอ่อแต่ว่าบ้านเจ้าน่ะลงไปทางพุ่นลงไปทางรักสามสิบห้าพุ่น
โดย
นั่นนะ ประมาณจักมื้อเพิ่นว่าสิแล้ว
ก็บ่รู้คือกันเดะ
อืมลงไปมื้ออื่นนี่ถาม
แต่ว่าถ้าแม่น ถ้าแม่นเราไปเปลี่ยนหัวซื่อๆนั่นแบบว่าก็ มื้อเดียวก็แล้วแต่ว่าอันนี้นั้นมันก็สิยากนำเพราะว่าข้อยนั้น
อืม
ออกจากบ้านไปแต่โดนแล้วมันบ่ได้เข้าสำมะโนแต่โดนแล้ว
อืม ในตะกี้น่ะเจ้ามีบ่สัมมโนเจ้า
ก็มีหั้นแหละ
เออ
อยู่กับครอบครัว
อ่าๆมีชื่ออยู่ในหันอยู่ติ
โดยมี
มีชื่อมีรูปข้างในบ่
มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือสิบ่มีแล้วมันโดนแล้ว เวลาเขาไปเปลี่ยนใหม่เขาก็บ่มีรูปเราแม่นบ่ล่ะ
เออ บ่แม่นบ่มีบ่มี
มันก็สิมีแต่ชื่อหั้นแหละ
เออบ่คำอย่างน้อยมันมีชื่อมันก็ง่ายอยู่แล้วมันบ่ได้ยากปานใด
ก็บ่รู้ว่ามันสิ ผ่านบ่หั้นนะ
อ่า มันก็บ่ยากหยังติ
ข้อยแฮ่งเว้าบ่เป็นเขาถามจักสิตอบจั่งใด
อ่าก็ก็เว้าตามความจริงหั้นแหละเพราะว่าชื่อเจ้าก็มีอยู่
โดย
แล้วก็เจ้าว่าย้ายไปอยู่นำไผนะอยู่เวียงกี้
อยู่นำแม่ตู้
อยู่นำแม่ตู้
โดย
อ๋อ อ่าอ่า
แต่เพิ่นเว้าว่าบ่ต้องให้บอกเพิ่นว่าเราไปเข้าสำมะโนอยู่พุ่นน่ะ
อื
มีแต่ว่าเราบ่ได้ยังบ่
ม ว่าไงคือว่าให้อยู่นี่อยู่
โดยก็คือว่ายังอยู่บ้านอยู่หั้นนะ
อ่า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนั่นน่ะมัน
คันบอกเพิ่นแล้วมันก็สิยากเพิ่นก็สิเอานำเราแพงหั้นนะ
ชื่อชื่อ แม่นชื่อชื่อมันมีอยู่เด้
โดย
ชื่อเก่าจะมีอยู่ คือการกับคนที่บ้านคอยแหละไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังแต่ยังน้อยเพื่อบ่ได้มาอันนี้ บ่ได้มาบ้านมาเมืองดนสินะ
โดย
อ่าก็ ก็มาก็ว่าเสียเงินหั้นแหละเสียมันพอมันบ่ได้มีชื่อมีหยังเด้งเทื่อเด้ ก็ได้เสียอยู่แล้วเรื่องเสีย
โดย
อืมแต่ก็แพงถือกันแล้วแต่บ้านแต่เมืองอ่าเพิ่นเอาเนาะเนาะก็จังว่ากันพี่น้องว่ากันตัวจริงอันนั้นก็ได้ อ่า เอามีแต่ว่าเราก็ หากาอ่าหดพักคนหยะเนาะ
โดย
แล้วพี่น้องเลยจนค่ำจนมืดมีแต่สิให้เราไป อ่าพักพักผ่อนก่อนว่าเตียงก็สิพาอี อีหลาเตี้ยไป อันนั้นต่อก่อนพี่น้องเนาะ อ่าไปขี่สไลเดอร์เพิ่นแม่นเด็กน้อยนั่นแหละ
ไปสไลเดอร์ <chuckles>
อ่าเพราะว่าครับค่อยก็หาขึ้นมาแต่ใต้
โอ้
อ่าก็เลย
อัน ไปหาบ่าวตูน
อาทิตย์นึงเลย ก็จะไปตะกี้พุ่นแหละ
โดย
อ่ายังแค่นั้นหากมาเมื่อคืนนี่
โดย ก็เบิ่งคลิปอยู่ตอนบ่าวตูนพ้อกัน
<laughs> อ่าพอแล้วพอแล้วพอประตูนนะ
โดย
อ่าพี่น้องตามมาจนพ่อ ก็เลยได้ลงไปพุ่นแล้วก็ ไปหลายหม่องหลายบ่อนนะ พาบบุญไปบ้านเพิ่นแน่บบุญสารวันแล้วก็น้องมี่
โดย
ตากล้องก่อนแล้วก็พา
บ้านเลาอยู่ไสบ่บุญสาละวันอยู่สาละวันพู้นบ่
อยู่สารวัน
โอ้
อ่าอยู่บ้านฉันก็ลืมเลยอยู่นะนะจากจากกันนะ อ่าเมืองจากปิ้งไก่หน้าปงไปประมาณ
เมืองคงบ่
เมืองคงนั่นแหละ อ่าไปประมาณสักสิบ
เพราะว่าข้อยได้ยินแต่ในอันนั้นน่ะ
สิบลักนั่นแหละ อ่า
ในคำอันนั้นเพิ่นว่า ปิ้งไก่นาโป่งเหล้าขาวเมืองคงหยังหั้นเนาะ <chuckles>
อ่า อ่านั่นแหละอยู่หันแหละ แล้วก็พอประตูนก็อยู่ในแข่งเดียวกันแต่ว่ายับไปไกลเติบ
โอ้ โดย
แล้วก็พาน้องเมฆลงไปเยี่ยมบ้านเราอยู่แขวงจำปาสักปูอยู่ทั้ง
โดย
น้ำตกตาดพุ่นแหละอ่าพุ่นแหละเมืองปากซองเดนนาวพุ่นแหละอืมแล้วก็เพื่อจะได้ขึ้นมา ก็ไปพุ่นไปพี่เลยไป ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย ก็พอดีนะพอลุง พอลุงคนเก่าที่ซอยเจ้ามาตลอดนั่นแหละ ผู้ที่ซอย ฝากเงินมาให้เจ้าตั้งแต่พี่น้องตั้งแต่สมัยเราอยู่ผู้อยู่ทางบ้านดงเมืองเงี้ยว อ่าพี่น้อง เราฝากเงินมาให้ร้อยหนึ่งพี่น้องเนาะ อ่า หนึ่งร้อยดอลก็สิประมาณ อ่า สามพันสามร้อย สามพันสามร้อยกว่าบาทนี่แหละ นะแต่บ่เตียงก็บ่มีเงินน้อย อ่าก็เลยสิ ตืมให้เราด้วยร้อยกว่าบาทเป็น สามพันห้าร้อย พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ซอยเรา อ่าเพื่อได้ลงเฮ็ดสัมมโนเนาะ
โดย
อ่าก็สิสิอยู่ในลาวนี่ติพี่น้องเอ้ย ก็บ่เกินนี่หรอกก็แบบบ่เตียงเคยเฮ็ดในบ้านก็พัน สองพันนี่แหละ
โดย
บ่เกิน สองสามพัน นี่หรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบเราก็มาเข้าหั้นบ่
อ่า แม่น
คล้ายๆว่าเราบ่ได้เสนอไว้
อืมมันมันมันคล้ายๆว่ามันมันบ่แม่นช่วงมันหั้นนะสนุน
โอ้ อันนี้ก็บ่แม่น
ถ้าสมมุติว่าช่วงเพิ่นลงไปเฮ็ดจังซี่มันก็ด้ำ
โดยๆ
สองสาม แสนนี่แหละ
โดยๆ
มันก็บ่ได้แพงดอก
ไผไผก็เว้าคือกันว่ามันบ่แพงบ่แพงแต่ว่า
อื ม
ข้อยนี่ย้านตรงที่ว่านี่แหละข้อยบ่ได้อยู่บ้านแล้วข้อยกำลังมาแจ้งเขานี่และอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ข้อยก็ ตายหมดแล้ว
อื
มันบ่มีผู้ใดมาเป็นอันนั้นให้เรา
ม อืมบ่เอาอันพี่น้องเจ้าได้ซั่นน่ะ
พี่น้องเราก็แบบ <laughs> คืนไปตาม บ่รู้สิว่าจั่งใด
เออเอาว่า
จักผู้ใดสิเป็นหัวหน้าครอบครัวจักจั่งใดจั่งซี้นะ
เออ
แล้วก็เคย อั่น ผัวเลาที่มาอยู่ใหม่หั้นก็ จักสิเอาไปเป็นหัวหน้าครอบครัวเราก็ยังงงว่าคันสิเอาเป็นหัวหน้าครอบครัวก็บ่ได้เขาเป็นเขยเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น ว่าไงยังตอนนี้ก็ยังบ่มีผู้จ้างว่าเออ
ยังบ่มีผู้ใดเป็นหลักเป็นอันนั้นเลย
อ่าเป็นรักแบบว่าเออค่อยเป็นผู้ใหญ่นี่ค่อยรับครับรับประกันให้สิบ่
โดย แต่คนเอาสิเอาคน คนเป็นหลักก็บ่เป็นตา
อืม อ้าวเฮ็ดได้ซะเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มีแต่ว่าลงลงเบิ่งก่อนเนาะมันได้บ่ได้ก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ย อ่าแต่มีพ่อแม่ยังว่าเพิ่นยืนยันให้ว่าอันนี้ลูกข่อยเนาะ
โดย
แต่ก็มีชื่ออยู่หั่นอยู่ดอกบ่บ่ยากดอกแต่มีมันมีประวัติอยู่หั่นเด้
โดย
ให้เพิ่นขี้ก็เบิ่งเบิ่งในคอมก็ได้
โดย
พอชั่วมื้อนี้มันก็ทันสมัยเด้เพิ่นเอาชื่อเฮาลงไว้ในคอมมาแหละ อ่าเอาคีย์ขึ้นมันก็ขึ้นอยู่แล้ว
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ยังบ่ได้แวะใส่เลยมาพอดีแวะ ห้านบักไม้เมื่อกี้นี่เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเอาบักไม้นี่แหละมาฝาก
โดย เจ้า ขอบใจหลายๆ
โดยพี่น้องเนาะกับอันน่ะ เงิน อ่า สามพันห้าร้อย บาท
โดย
พี่น้องเอ้ยครับพอดีเหมาะเจาะเลย อ่าเราก็สิลงไปบ้านมื้ออื่นเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยอ่ะสนุนอ่ะ
โดยเจ้า
อ่าฮับฮับไว้แล้วก็ ฝากขอมกขอบใจทางพ่อลุงพ่อแน่อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นก็ช่วยสนุนเรื่อยอยู่พี่น้องเนาะ
โดย
อืมเพิ่นก็ฝากมาช่วยตลอดอยู่
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นโอนเงินมาช่วย พอดีก็ ลูกก็สิเอาเงินไปแล่นสำมะโนครัวเลย
เอ่ อ
โดย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง หาเงินหาคำก็ให้ราบรื่นในการงานเจ้า
โดยสาธุอ่ะ
หลายเจ้า
แล้วก็สู้ๆเด้อพี่น้องเนาะ
โดย
ตอนนี้ในระหว่างการรักษาของทั้งสาวนุ่นกับ อ่าพังเข็มบ่
โดย
อาทิตย์หนึงไปพังเทื่อนึงใช่บ่
ตอนนี้นั้นเพิ่นว่าให้สองอาทิตย์จั่งมา เพราะว่า
เอ่อ
เพิ่นว่าเราไปดู๋หลายแล้วมัน เข็มมันบ่ละลายหั้นนะ
อ๋อ
เพราะว่าข้อยไปแล้วนั้นอาทิตย์ละเทื่อแล้วเพิ่นมางมเบิ่งเข็มมันก็ยัง
อ๋อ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 
ยังตึดๆๆอยู่หั้นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เจ็บบ่
ก็
ถามแล้วก็ขอบ่เคยจักเทื่อ
มันก็ป๊าบๆพอส่ำมดกัด
แทงเขาลึกบ่ แบบคือเขาชักยานี่บ่
ปลายเข็มหั้นแหละ
อืมจิ้มไว้ซื่อสิบ่
โดยจิ้มแล้วก็เอาออก แล้วก็จิ้มแล้วก็เพิ่นก็ฉีดยาลงไป
อ่า อ่าอ่า เอาพี่น้องเอ้ยก็จังว่ากันลาวก็รักษาหลายแล้วนี่นี่วิธีการรักษาของทั้ง แพทย์แผนจีนเพิ่นเนาะพังเข็มนี่ต้องจีนพี่น้อง
โดย แล้วก็บวกกับกินยาไปนำ
อ่าแล้วยังไทยบัดนี้ ไทยนี่ก็ มันใช้เงินหลายพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเราบ่อยากไปรักษา เราก็อยากไปอยู่ไทยก็แต่ว่าเงินบ่มีหั้นแหละบ่เรื่องเงินเรื่องคำ
โดย
อ่ามีแต่ว่าเอาตัวนี้อีกก่อนเนาะให้มันผ่านไปก่อนเนาะสนุนเนาะ
โดย
ก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยถ้าได้อะไรก็โทรบอกข่อยเด้อมื้ออื่นเด้อ
โดย
ถ้าว่านั่นข่อยไปส่งให้ก็ได้บ่ยาก
เจ้า
อ่าเพอซ้ำปากซองนี่ประมาณ ชั่วโมงปลาย
โดย
อ่าข่อยสิแล่นไปส่ง เนี่ยว่าเจ้าก็เกอะกะกะพอดีขึ้นรถลงเฮือแล้วว่ายากอะนะข่อยข่อยจะไปชวนนั่นแหละบ่ตูนนั่นแหละแล้วก็ไปส่งน้ำกัน
โดย
พี่น้องเอ้ยบ่ยากดอก อ่า เอาสันพาลูกไปหิมของกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
สนุนเด้ออ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ยไปพักไปผ่อน
โดยเจ้า เพิ่นปิดจักโมงปิดจักทุ่ม
ไปจังว่ากัน ชงจังหน่อยก็ปิดแล้วแหละอ่าพอพาเพิ่นไปพอมันแล้วนั่นน่ะ
โอ้
อ่าแบบว่าได้รับปากแล้วสินะพอพอไปเห็นเลยมันแล้วแล้วก็
โดย
อ่าก็แล้วดอกเล็กน้อย
เออ ตัวก็เครียดแหล้วเนาะคันตั๋ว
อ่า เครียดได้เครียดคือเมื่อกี้นี่แหละอันงอกแล้วคำว่าบ่ถึกใจเพิ่น
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคเด้อสนุนเด้อโดยสบายดีเด้อไปก่อนบัดนี้
โดยเจ้าเจ้าสบายดี โดย
อ่าไปไป
โดย อยู่ดีมีแรง
เก็บไว้เด้อโดยโดยพี่น้องเอ้ย ไปซัน โดยไปเด้อไปเด้อไปพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง อ่าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง อ่าพ่อลุงใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้สาวนุ่นพี่น้องหนึ่งร้อยเหรียญนะ มันได้ประมาณ สามพันสามร้อย กว่าๆนี่แหละแต่ว่าเตียงให้เรา สามพันห้าร้อย เลย อ่าซอยพอได้ซอยเราพี่น้องเอ้ยซอยซอยกันเนาะ อาจารย์ก็ให้อยู่ดีมีแห้งบุญคำน้ำสู้บุญคำน้ำทรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขสิ่งสุขประการด้วยเถิดสาธุเนาะอยู่ดีมีแห้งเพื่อสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายบัดนี้พี่น้องเนาะ